ที่ด้านจังหวัดปัตตานีนะครับได้เปิดให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงทะเบียนเพื่อรับการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับตามมติของคณะรัฐมนตรีครับ
นี้นะคะบางท่านอาจจะถามว่าแล้วตกลงเงินจะได้เมื่อไหร่นะคะเงินจะได้เลยนะคะเงินหนึ่งแสนบาท
บรรดาญาติของเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนที่เสียชีวิตและทุพพลภาพจากเหตุการณ์ความไม่สงบในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีต่างพากันมาลงทะเบียนที่โรงแรม ซี เอส จังหวัดปัตตานีซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์เยียวยาจังหวัดปัตตานีได้ตั้งจุดลงทะเบียนเพื่อลงชื่อรับเงินเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบให้มีการเพิ่มเงินเยียวยาแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาในกรณีที่เสียชีวิตพิการและทุพพลภาพเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน บาท จากเดิมที่เคยมอบเงินไปแล้ว ห้าแสน บาททั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลญาติของผู้เสียชีวิตและเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้พิการโดยมีผู้เดินทางมาลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมาก ส่วนผู้ที่ห่างไกลและไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ในครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละอำเภอได้ซึ่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย คน